สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนลุงป้าอาเสียงเจ้าแจ๋วยายลินมาอีกแล้วคือเก่าพี่น้องจ๋าที่เก่าเวลาเดิมค่ะพี่น้องคะเมื่อนี้ยายลินก็สิมีอ่าข่าวสารสาระดีๆ มาฝากอ้ายน้องสุผู้สุคนฝากมาดามเทิงสายฝอเทิงอ่าผู้ที่กำลังสิเดินทางกลับเมืองไทยก็ดีเทื่อว่าท่านใดที่ผ่านจุดนี้ไปแล้วก็ ก็แล้วไปเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันได้รู้เราก็มาเรียนรู้ไปนำกันอ่ายายลินมีข่าวสารเกี่ยวกับอืม พาลูกกลับเมืองไทยแล้วพาลูกไปถ่ายพาสปอร์ตใหม่อ่าอยู่เมืองไทยเอ่อเฮ็ดได้ยากง่ายส่ำใดเนาะค่ะเนาะอ่าข้อใดแหน่ที่เฮ็ดบ่ได้อ่าอ่าก็เอามาแบ่งมาปันให้พี่ให้น้องฟังค่ะพี่น้องคะหลังจากยายลินได้พาลูกไปเมืองไทยก็อยู่กรุงเทพได้สองสามมื้อเพื่อที่สิได้พาลูกไปเฮ็ดพาสปอร์ตไทยอ่าอยู่กรุงเทพซึ่งสิใช้เวลาแค่สามมื้อเนาะค่ะเนาะเป็นหยังพี่น้องก็สิถามว่าเป็นหยังอยู่ชัยภูมิหรือว่าอยู่โคราชอยู่หั้นอยู่นี่อยู่ขอนแก่นเพิ่นบ่มีหม้องถ่ายอั่นพาสปอร์ตไทยซั้นบ่มีอยู่พี่น้องถ้าเราไปเฮ็ดอยู่ต่างจังหวัดอ่าก็สิ ใช้เวลาอั่นรอหลายมื้อค่ะพี่น้องคะยายลินสะดวกที่สิเฮ็ดอยู่กรุงเทพซึ่งสามมื้อเราก็ได้รับพาสปอร์ตแล้วซึ่งยายลินให้เพิ่นส่งไปทางคอนโดที่ อ่าเพื่อนยายลินอยู่ให้เก็บไว้ให้เนาะค่ะเนาะค่ะ เอกสารที่เรานำติดตัวไปหลายๆท่าน ก็คงสิรู้ดีเนาะค่ะเนาะว่ามีอิหยังแหน่แต่เนื่องจากว่ายายลินนั่นเอาลูกสาวมาเราก็ต้องเป็นอ่าผู้รับรองบุตรเป็นผู้ประ เป็นผู้ดูแลบุตรแต่เพียงผู้เดียวเราก็จะต้องมีเอกสารอ่าของ จาก กำนันผู้ใหญ่บ้านที่เราเคยมี ตะกี้ตะเก่าเนาะค่ะเนาะเราต้องเอาติดตัวไปนำเด้พี่น้อง แล้วยายลินอยากจะบอกว่าเอกสารเหล่านั้นมีวันหมดอายุไหม ยายลินเอาลูกมาช่วงยายลินอ่าช่วงลูกยายลินอายุเก้าขวบ ซึ่งเอกสารที่เป็นหนังสือรับรองจากทางอำเภอบ้านเข้าเนาะค่ะเนาะ ผู้ใหญ่บ้านกำนันทุกคนที่ให้ใบรับรองยายลินมาว่าเป็นผู้ปกครองลูกเนาะค่ะเนาะอ่า พี่น้องรู้บ่ว่าเอกสารใบนี้น่ะ เขามีอายุใช้งานได้แค่หกเดือนค่ะพี่น้องคะเพราะว่าช่วงที่ยายลินไปต่อคิวที่สิเฮ็ดพาสปอร์ตไทยกับลูกทั้งแม่ทั้งลูกเนาะค่ะเนาะของของแม่นี่ผ่านค่ะเพราะว่ายายลินใหญ่แล้วแต่ของลูกสาวยายลินเนื่องจากว่าเขาอายุแค่สิบเก้าปีเขายังต้องต้องการเพิ่นยังต้องการอ่าใบรับรองจากบิดาเนาะค่ะเนาะซึ่งยายลินก็ให้เหตุผลไปแล้วซึ่งเอาเอกสารหนังสือรับรองตัวเนี้ยให้เพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่าใบเอกสารตัวเนี้ยมีอายุใช้งานแค่หกเดือนค่ะคุณพี่แต่ลูกของคุณพี่อ่า สิเข้ายี่สิบแล้วเขาสิบเก้าปีก็ยังต้องการตรงจุดนี้อยู่ เออ ยายลินก็อธิบายไปแล้วว่าบ่สามารถที่สิหาเอกสารสำคัญที่เจ้าต้องการให้ เพราะว่าบ่เคยได้ติดต่อพ่อของเขาหรืออิหยังจักสิ่งจักอย่างจั่งซี้นะคะพี่น้องคะ ก็บอกเหตุผลเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยเอ่อเอาใบคำร้องขอนิติกรมาให้ ยอมรับว่าเฮ็ดยากยากพี่น้องคะสำหรับสำหรับที่เราแม้ว่าเรามีเอกสารยืนยันแต่เนื่องด้วยว่าเอกสารของเรามันหมดอายุแล้วค่ะ เพิ่นก็เลยให้เราเขียนคำร้องขอนิติกร ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นแค่กับอ่ายายลินนะคะ คนไทยเองที่พาลูกไปถ่ายบัตรเอ่อถ่ายพาสปอร์ตไทยโดยที่ไม่มีพ่อของลูกไปด้วยหรือบ่มีเอกสารของพ่อไปนี่มื้อนั้นก็เฮ็ดบ่ได้คือกันค่ะพี่น้องคะ เขาจะต้องมีพ่อไปยืนยันหรือเอกสารยืนยันจากพ่อต่างๆว่ายินยอมให้ลูกถ่ายพาสปอร์ตไทยนะคะค่ะ ดังนั้นกรณีของยายลินนี่ก็ใช้เวลาโดนแหน่จักหน่อย แต่ว่ายายลินก็อยากสิขอบบุญขอบคุณถึงเจ้าหน้าที่อ่าที่เฮ็ดงานอยู่สำนักงานเขตคลองเตยเนาะค่ะเนาะที่ให้ความสะดวกให้ความกระจ่างเว้าม่วนม่วนพี่น้องยายลินน่ะใจสั่นตึกๆย้านลูกเฮ็ดพาสปอร์ตไทยบ่ได้อ่าเพิ่นก็อธิบายถึงความยากง่ายให้ฟังเนาะค่ะเนาะหลังจากกรอกเอกสารตัวนี้แล้วเพิ่นก็ต้องเอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่พิจารณาอีกเด้พี่น้องค่ะยายลินก็นั่งรอไปละใจตุ้มๆต่อมๆไปนั่งรอไปโลดพี่น้องค่ะเอาเพิ่นเอาไปคิวนั่นแล้วก็เอาไปคิวนี้เพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในอันหน้าที่การงานของเพิ่นได้ตรวจสอบถึงความเรียบร้อยก่อนที่เพิ่นสิอนุมัติให้ลูกยายลินถ่ายพาสปอร์ตไทยได้เนาะค่ะเนาะค่ะเทื่อว่ามาดามท่านใดอ่าเข้ามารับฟังตรงนี้แล้วเอาลูกกลับบ้านก็ให้ให้เตรียมใจตรงนี้ไปเด้อค่ะเด้อถ้าว่าสิพาลูกกลับบ้านหรือว่าพาลูกไปเฮ็ดพาสปอร์ตไทยอ่าถ้าลูกเจ้าเป็นลูกครึ่งแฮ่งสิยากพี่น้องเจ้าสิต้องเตรียมเอกสารของผู้เป็นพ่อเขาไปให้หมดนะคะเป็นใบเกิดเป็นใบรับรองใบอิหยังต่างๆเอกสารพาสปอร์ตของพ่อเขาที่เป็นฝรั่งน่ะเจ้าเตรียมไปให้หมดเพราะว่ามีกรณีนี้ที่ผู้หญิงไทยพาลูกไปเฮ็ดพาสปอร์ตลูกครึ่งเนี่ยแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดพาสปอร์ตไทยบ่ได้เพราะว่าบ่มีใบยืนยันจากพ่อที่เป็นอ่าคนต่างชาติเนาะค่ะเนาะฟังเรื่องนี้แล้วก็ให้เจ้าศึกษาแล้วก็หาเตรียมไปให้พร้อมเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิได้บ่เกิดเหตุอ่าฉุกเฉินหรือว่าอ่าเสียความตั้งอกตั้งใจเนาะค่ะเนาะค่ะท้ายที่สุดแล้วยายลินก็ได้เฮ็ดอ่าพาสปอร์ตให้ลูกค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่า ลูกสาวของเราเนื่องจากนางอายุ สิบเก้า ปี ยังบ่ทันได้ฮอด ยี่สิบ อ่า ก็เลยต้องมีการ อ่า เซ็นรับรองหลายอย่างอยู่ บาดนี้เพิ่นก็บอกว่าเมื่อลูกอายุ ยี่สิบ แล้วสามารถถ่ายพาสปอร์ตเองได้โดยปราศจาก อ่า การยืนยันของแม่ของพ่อหรือเอกสารต่างๆ เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่โดยสมบูรณ์แล้วเนาะค่ะเนาะ ที่เนี่ยระหว่างแม่กับลูกได้พาสปอร์ตต่างกันอย่างไรค่ะ พี่น้องคะยายลินนี่เสียค่า อ่า ธรรมเนียมไป พันกว่าบาทค่ะพี่น้องคะยายลินได้พาสปอร์ตไทยอายุ สิบ ปีเนาะค่ะเนาะ ส่วนน้องพิมพ์ ได้พาสปอร์ตไทยอายุแค่ ห้า ปี ทำไมน้องพิมพ์ถึงได้แค่ ห้า ปีถึงไม่ได้ สิบ ปีเหมือนที่แม่ได้ เพราะว่าน้องพิมพ์อายุ สิบเก้า ปี คนอายุ สิบเก้า ปีเพิ่นอนุญาตให้ได้แค่ ห้า ปีค่ะพี่น้องคะ น้องพิมพ์จะถ่ายพาสปอร์ตมีอายุ สิบ ปีได้ก็ต่อเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะค่ะ อันนี้ก็คือความแตกต่างของการเฮ็ดพาสปอร์ต อ่า ไทยว่ามีความยากง่ายส่ำใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่ที่ฟังอยู่ณตอนนี้ที่เอาลูกมาอยู่ต่างประเทศแล้ว มีใบ ใบรับรองบุตรที่เฮาได้มาจากบ้านเฮาน่ะ ไปไสก็เอาติดตัวไปนำถึงแม้นว่าใบสิ่งเหล่านี้สิหมดอายุการใช้งานแล้ว แต่อย่างน้อยก็คือเอกสารยืนยันว่าเรามีสิ่งเหล่านี้นะคะบ่ว่ายายลินสิพาลูกไปไสยายลินสิหอบเอกสารทั้งใบเกิด ใบหย่าใบใบสมรสใบหย่าใบอิหยังยายลินเอกสารสำคัญยายลินหอบไปนำหมดคือว่าเพิ่นถามอิหยังก็จกให้เพิ่นได้มันสิเบิดอายุบ่เบิดอายุยายลินก็หอบไปเพราะว่ายายลินมีเท่านี้ค่ะพี่น้องคะเนื่องจากว่าลูกลูกยายลินกับยายลินนามสกุลคนละอันยายลินยังใส่นามสกุลอดีตสามีอยู่ส่วนลูกนั่นใส่นามสกุลพ่อของเขาที่เป็นคนไทยก็เลยมีความแตกต่างกันเพราะว่าเขาบ่แม่นลูกครึ่งฝรั่งเนาะค่ะเนาะมันก็เลยยากแหน่จักหน่อยอันนี้ยายลินก็เอามาฝากมาตอนให้พี่ให้น้องได้ฟังถึงอ่าความยากความง่ายของการอ่าเฮ็ดพาสปอร์ตไทย อ่าอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะแล้วก็อยากสิบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่แต่ละแผนกน่ารักน่ารักค่ะพี่น้องคะน่ารักมากๆเลยค่ะให้ให้ความกระจ่างถามอิหยังอ่าเพิ่นก็ตอบให้ได้เบิดแล้วเพิ่นก็ช่วยอธิบายอ่าหลายๆอย่างในสิ่งที่เราบ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะกล้าถามเพิ่นก็บอกเราอ่า ความรู้ก็อยู่กับปากคือเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะบ่รู้ก็ต้องถามค่ะพี่น้องคะสรุปแล้วการกลับเมืองไทยในครั้งนี้เกิดเหตุการณ์มากมายหลายอย่างเป็นอิหยังที่สอนใจยายลินได้อย่างดีแล้วยายลินก็ได้นำมาแบ่งปันให้อ้ายให้น้องอ่าได้รับรู้รับฟังไปนำกันเทื่อว่าผู้ใดที่ มีเหตุการณ์คล้ายๆยายรินนี่ เวลาสิกลับเมืองไทยก็สิได้เตรียมพร้อม เตรียมตัว เตรียมเอกสารต่างๆ ไปได้ถูกเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเรื่องนี้อ่ามีมาดามฝรั่งหลายๆท่านได้โทรมาหายายรินเด้ เพราะว่าเพิ่นก็เอาลูกเพิ่นไป แต่ว่ามันเหตุเกิดสถาสถานการณ์ต่างกันนิดนึง แต่ว่าความยากก็ต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับว่าลูกของเพิ่นเป็นลูกคนไทยหรือว่าลูกครึ่งของฝรั่งเนาะค่ะเนาะก็จะมีความยากความง่ายแตกต่างกันออกไปค่ะก็หวังว่าคลิปนี้อ่าสิมีสาระดีๆ ข้อมูลดีๆ ให้อ่าคุณแม่ทุกท่านที่ที่สิพาอ่าลูกเต้ากลับเมืองไทยไปไปเฮ็ดเอกสารต่างๆเนาะค่ะเนาะค่ะก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ให้บ่น้อยก็หลายบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็มีมาแบ่งมาปันหลายเติบพี่น้องจ๋าค่ะคลิปนี้ยาวอีกแล้วพี่น้องก็สิขออนุญาตบาดคำจบไปซะก่อนพ้อกันคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย